เอ๊ายังไง แพท ณปภาและตำรวจนายณภัทรเลิกกันแล้ว ความสัมพันธ์คลุมเครือซะแล้วสำหรับคู่ของแพท ณปภากับนายณภัทรหวานใจนายตำรวจ หลังก่อนหน้านี้เจ้าตัวเพิ่งสร้างเสียงเอ๊ะๆให้กับชาวเน็ต ด้วยการโพสต์รูปคู่หนุ่มนาย พร้อมลูกชายน้องเรซซิ่ง และเขียนระบุแคปชั่นผ่านทาง IG ว่า ความทรงจำรอยยิ้ม พร้อมอีโมติคอนรูปหัวใจสีแดงความคืบหน้าล่าสุด สาวแพทก็ยิ่งขยี้ซ้ำความสงสัยมากขึ้นไปอีก เมื่อพูดเปรยๆในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง หลังทางพิธีกรร่วมอย่างปุ้ยพิมลวรรณบอกว่าหากใครไม่รู้จักตำรวจให้บอกแพท ณปภาได้ ซึ่งเจ้าตัวตอบว่าตอนนี้ไม่รู้จักแล้ว ต้องไปติดต่อกันเอง ตนก็ยังไม่สามารถคุยอะไรกับคุณตำรวจเขา ส่วนตัวก็ไม่อยากโกหกอะไร เพราะเดี๋ยวอะไรจะไม่เป็นเหมือนเดิมกันจนทางด้านปุ้ยพิมลวรรณมีการลั่นออกมาว่าจะไปดูรูปใน IG ว่าลบรูปหรือซ่อนรูปไปหรือยัง ส่วนแพท ณปภาตอบว่ายังอีกฝ่ายก็ยังไม่ลบตนขอดูก่อนว่าจะยังไง ไม่ได้เกิดการงอนอะไรขึ้น รุ่นนี้แล้วแต่เป็นการคุยกัน และถ้าไม่ถามตนก็จะปล่อยให้เรื่องเงียบไป รอให้อีกฝ่ายมาตอบเอง ตอนนี้ว่างแบบยาวๆเลย ใครที่รออยู่ก็ว่างแล้วเอาละสิ งานนี้ท่าทางจะไม่ธรรมดา ก็คงต้องรอฟังสาวแพทออกมาตอบแบบเต็มๆแล้วล่ะค่ะว่าตกลงเป็นยังไง แค่ตอบเล่นๆจ้อจี้ หรือว่าเลิกกันจริงๆแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com